ค่ะสำหรับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ชนิดต่อไปนั่นก็คือวอดก้านะคะวอดก้ามีชื่อเดิมว่ากอซักค่านะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นโอโควิต้าซึ่งเรียกชื่อนี้กันมาจนถึงคริสตศตวรรษที่สิบเจ็ดนะคะแล้วก็ต่อมาจึงเปลี่ยนมาเป็นวอดก้าซึ่งนำมาจากคำเดิมในภาษาโปแลนด์นะคะก็คือคำว่าโวดาซึ่งแปลว่าน้ำน้อยหมายความว่าเหล้าชนิดนี้จะเป็นเหล้าที่มีน้ำเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและมีแอลกอฮอล์ที่ค่อนข้างสูงนะคะวอดก้านี่คือมีแอลกอฮอล์ค่อนข้างสูงมากนะคะประวัติความเป็นมาคร่าวๆของวอดก้านะคะนั่นก็คือตั้งแต่ปีคริสตศักราชหนึ่งพัน เก้าร้อยหนึ่งเนี่ยสโตลิกนายานะคะก็คือเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตวอดก้าระดับหัวแถวของโลกเลยนะคะก็คือเอ่อเขาสร้างโกดังหมายเลขหนึ่งที่เก็บไวน์นะคะของมอสโกนะคะได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการแล้วก็ให้ผลิตวอดก้าระดับสูงนะคะในแบรนด์นี้เลยนะคะสโตลิกนายานะคะเป็นวอดก้าที่ของประเทศรัสเซียนะคะ แล้วก็ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะบริษัทเป๊ปซี่โคล่านะคะที่เรารู้จักกันดีนะคะก็คือทำข้อตกลงกับรัฐบาลของสหภาพโซเวียตนะคะขอเป็นผู้ส่งออกนะคะสโตลิกนายาไปยังตลาดทางประเทศตะวันตกนะคะทำให้เป๊ปซี่โคเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นบริษัทอเมริกันเจ้าแรกเลยที่ได้รับอนุญาตให้ผลิตทำการตลาดแล้วก็สามารถขายวอดก้าได้นะคะตัวต่อมาค่ะปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย วี วี โอ Slug Prodepot ก็คือเป็นกลุ่มธุรกิจสปิริตของเอกชนนะคะขึ้นชื่อเรียกว่ากลุ่ม เอส พี ไอ Group นะคะจดทะเบียนในลักเซมเบิร์กนะคะเจ้าของก็คือจะเป็นคุณยูริเซฟเฟอร์นะคะมหาเศรษฐีชาวรัสเซียที่ซื้อแบรนด์นี้ต่อมานะคะในราคาถึง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะคะแล้วก็ครองความยิ่งใหญ่ของการผลิตวอดก้าจากรัสเซียตราบจนทุกวันในปัจจุบันนี้นะคะโดย เอส พี ไอ Group เองนะคะก็จะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประมาณ สามร้อย แบรนด์นะคะส่งขายใน หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะนี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาคร่าวๆของวอดก้าวอดก้ามีความผูกพันลึกซึ้งกับชีวิตและจิตใจของคนทั้งรัสเซียและประเทศรัสเซียคือได้รับการขึ้นทะเบียนว่าเป็นเหล้าประจำชาติในศตวรรษที่ สิบหก นะคะโดยโจเซฟสตาลินนะคะก็คืออดีตผู้นำของสหภาพโซเวียตเนี่ยได้กล่าวเอาไว้นะคะก็คือเขา ปกครองตั้งแต่กลางทศวรรษที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เคยกล่าวเอาไว้นะคะว่าวอดก้านำมาซึ่งรายได้หลักของประเทศ การเลิกผลิตเหล้าวอดก้าเท่ากับสูญเสียรายได้มหาศาลนี่แสดงออกให้เห็นถึงความสำคัญนะคะของเหล้าชนิดนี้ที่มีต่อประเทศรัสเซียนะคะวอดก้าไม่ได้มีกฎข้อบังคับค่ะว่าจะต้องผลิตจากวัตถุดิบอย่างใดอย่างหนึ่งวอดก้าผลิตจากหลายประเภททั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วยแล้วก็หลากหลายธัญพืชเช่นข้าวไรข้าวสาลีข้าวโพดองุ่นมันฝรั่งกากน้ำตาลพอเอาวัตถุดิบเหล่านี้ค่ะมาเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์แล้วนำไปกลั่นแล้วก็ไม่จำกัดด้วยว่าจะต้องกลั่นกี่ครั้งวอดก้าที่ทำจากข้าวสาลีหรือ wheat ข้าวไรถือเป็นวอดก้าที่เป็นระดับ superior แต่ถ้าผลิตจาก potato หรือมันฝรั่งหรือ corn นะคะข้าวโพดหรือ molasses เนี่ยกากน้ำตาลเนี่ยก็จะมีคุณภาพรองลงมานะคะทูซากายาวอดก้านะคะเป็นวอดก้าที่มีคุณภาพมากๆทำจากข้าวสาลีจากที่เห็นในภาพเลยนะคะแล้วก็ผสมกับน้ำจืดนะคะของประเทศรัสเซียทำให้ได้วอดก้าที่มีความละมุนมากนะคะแล้วก็โดยส่วนมากเนี่ยจะทานคู่กับนะคะอาหารที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือไข่ปลาคาเวียร์ วอดก้านะคะเราเรียกว่าเป็น neutral spirit ก็คือเป็นกลุ่มสุราที่มีความเป็นกลางก็คือสุราที่ไม่มีกลิ่นไม่มีสีไม่มีรสใช้เป็นส่วนผสมหลักของค็อกเทลได้หลายชนิดมากๆเพราะนอกจากว่าจะชูกลิ่นและรสชาติได้อย่างดีแล้วยังไม่กลบหรือทำร้ายส่วนผสมอื่นๆด้วยกรรมวิธีการผลิตวอดก้าเนี่ยคล้ายกับการผลิตวิสกี้มากนะคะแต่แตกต่างกันตรงที่การหมักบ่มวอดก้าจะไม่หมักบ่มในถังไม้โอ๊กนะคะแล้วก็การผลิตจะพิเศษกว่าก็คือกรองผ่านถ่านไม้หรือ charcoal อ่าเครื่องดื่มชนิดต่อไปค่ะเตกิล่านะคะเตกิล่าเป็นเหล้าสีขาวกลิ่นแรงหมักจากพืชที่เรียกว่ามัสคาร์สผลิตในประเทศเม็กซิโก ปกติเตกิล่าจะมีสีขาวแต่บางชนิดจะมีสีเหลืองทองนะคะจากการเก็บบ่มในถังไม้ปกติชาวพื้นเมืองของเม็กซิโกเนี่ยจะนิยมดื่มเหล้าเตกิล่าโดยไม่ผสมแต่บ้านเรานะคะมักจะใส่แก้วช็อตก้นหนาๆจากนั้นก็จะนำเตกิล่าเนี่ยกระแทกกับพื้นไม้นะคะหรือพื้นโฟเมก้าให้มีเสียงดังแล้วก็ดื่มนะคะจากนั้นก็จะหยิบเกลือเนี่ยใส่ปากแล้วก็บีบมะนาวตามบางร้านนะคะสร้างความบันเทิงให้ลูกค้าก็คือว่าดื่มเสร็จแล้วอาจจะปาแก้วเข้าข้างฝานี่คือเขาจะทำจุดไว้ให้โดยเฉพาะนะคะอาจจะแบบได้ระบายความเครียดจากการทำงานต่างๆมาแล้วก็ดื่มเตกิล่าเป็นแก้วช็อตอย่างนี้ก็กระแทกปึ้งลงไปแล้วก็โรยเกลือบีบมะนาวนะคะแล้วก็นำแก้วไปปาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาคิดค่าแก้วอยู่แล้วนะคะประมาณนี้เพื่อเป็น เทคนิคเป็นกิมมิคที่จะทำให้ลูกค้าแบบมาที่ร้านนะคะแล้วก็ลูกค้าจะได้มีความสุข เตกิล่า History หรือประวัติของเตกิล่ามีมาอย่างยาวนานแล้วถึงพันปีก่อนคริสตกาลตั้งแต่คริสตศักราช สองร้อย ก็คือชาวแฮชแท็กเนี่ยรู้วิธีการหมักเครื่องดื่มจากอากาเว่นะคะเป็นพืชชนิดหนึ่งถ้าให้นึกภาพอากาเว่ก็จะมีรูปลักษณะคล้ายๆกับว่านหางจระเข้แต่เนื้อเขาจะไม่ได้ไม่ได้เยอะขนาดว่านหางจระเข้นะคะก็ผลิตเครื่องดื่มที่ชื่อว่าปูเก้ขึ้นมาพอศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก เนี่ยชาวสเปนก็ได้มายึดพื้นที่แล้วก็ยึดเม็กซิโกไปเป็นอาณานิคมแล้วก็ได้วิทยาการการกลั่นเหล้าจากต้นอากาเว่เนี่ยค่ะแล้วก็นำมากลั่นต่อแล้วผลิตกรรมวิธีขึ้นมาที่เรียกกันว่าแมชคาร์ ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ก็ได้ถือกำเนิดเครื่องดื่มที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะที่เรารู้จักกันดีว่ามาการิต้าค็อกเทลเป็นค็อกเทล base ที่ได้รับความนิยมทั่วโลกคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รัฐบาลเม็กซิโกประกาศและยกย่องให้เตกิล่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศเม็กซิโกเท่านั้นนะคะ ชนิดของเตกิล่านะคะ Type of Tequila เตกิล่าแบ่งออกง่ายๆเป็นสองประเภทเลยค่ะนั่นก็คือ Plant Oil Tequila หรือ Mixto หมายถึงเตกิล่าที่ผลิตจาก Blue Agave ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างตัวอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยมีรสชาติที่ดีและทำให้เกิดอาการเมาค้างได้น้อยกว่านะคะสีเขาจะออกฟ้าฟ้าที่ขวดนะคะเขาจะเขียนเลยว่าเป็นร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ Blue Agave นะคะชนิดที่สองนะคะประเภทที่สองคือเตกิล่าแบบผสมหรือ Mixtos ใช้แหล่งน้ำตาลอย่างอื่นนอกเหนือจากอากาเว่มาผสมด้วยแต่ต้องไม่มากกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือข้อจำกัดนะคะเป็นแหล่งน้ำตาลเนี่ยอาจจะได้มาจากน้ำอ้อยน้ำตาลบีท corn syrup นะคะไม่ว่าจะเป็นอากาเว่ pure หรือผสมน้ำตาลเนี่ยเตกิล่าจะแบ่งออกเป็นห้าเกรดหรือห้าสไตล์นะคะ ตัวแรกค่ะเตกิล่าสีเงินหรือเตกิล่าขาวเราจะเรียกว่า blanco หรือ plata หรือ white หรือ silver โดยทั่วไปนะคะจะได้รับการบรรจุขวดหลังจากกลั่นไม่นานนักไม่ต้องหมักบ่มนะคะแต่ว่าถ้าจะหมักบ่มก็ต้องไม่เกินสองเดือนเตกิล่าสีเงินมีกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของอากาเว่กับกลิ่นสมุนไพรชัดเจนสำหรับนำไปดื่มผสมค็อกเทล อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าเป็นเตกิล่าสีเงินหรือบรองโคนะคะชื่อว่าแบรนด์ว่าเป็นดอดอนจูริโอนะคะ ตัวที่สองค่ะ มีความพิเศษขึ้นมานั่นก็คือเป็นเตกิล่าสีทองหรือโจเว่นหรืออะโวคาโดหรือโอโรนะคะหรือว่าโกลเตกิล่าส่วนใหญ่ในเกรดนี้จะเป็นเตกิล่าจากอากาเว่บริสุทธิ์สีทองนะคะได้มาจากคาราเมลหรือการผสมเตกิล่าสีเงินกับเตกิล่าชนิดอื่นนะคะก็จะได้สีทองสวยงามแบบนี้เลยนะคะก็จะมีแบรนด์ที่โด่งดังหลายๆแบรนด์อย่างคาซาโนเบิล ตัวที่สามค่ะเตกิล่าเลโปซาโดเลโปซาโดเตกิล่าก็คือจะบ่มตัวนี้จะบ่มในภาชนะไม้โอ๊กเป็นถังไม้หรือในแท้งก็ได้อย่างน้อยสองเดือนแต่ต้องไม่เกินหนึ่งปีนะคะจะทำให้เตกิล่าชนิดนี้มีความซับซ้อนขึ้นเสริมกลิ่นวานิลาและคาราเมลให้มากขึ้นกว่าเตกิล่าสีเงินค่ะแล้วก็สามารถขายในราคาที่สูงขึ้นได้ด้วยนะคะที่โด่งดังก็คือเรโปซาโดนะคะ ตัวที่สี่ค่ะเตกิล่าอันเยโฮนะคะหรือว่าอาเนโจนะคะเตกิล่าชนิดนี้ต้องหมักบ่มในถังไม้โอ๊กไม่ใหญ่ไปกว่าหกร้อยลิตรคือจำกัดไซส์ของถังไม้เพื่อให้การหมักบ่มทั่วถึงหมักบ่มอย่างน้อยหนึ่งปีขึ้นไปแต่ไม่เกินสามปีถังไม้จะต้องเป็นถังเก่าที่เคยบ่มวิสกี้มาก่อนนี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของอันเยโฮเลยนะคะจะทำให้บุคลิกของเขาซับซ้อนขึ้นกลิ่นไม้โอ๊กหอมนานขึ้นนะคะแต่ละแบรนด์ก็จะใช้ไม้โอ๊กแตกต่างกันไปไม่ว่าจากอเมริกาจากฝรั่งเศสจากแคนาดาหรือฮังการีเป็นเทคนิคพิเศษเพื่อให้มีรสชาติที่แตกต่างกันเนื่องจากถังไม้โอ๊กจากแต่ละประเทศเขาก็จะได้วัตถุดิบไม้โอ๊กจากจากการปลูกซึ่งจะมีความแตกต่างกันมีลักษณะเฉพาะอยู่แล้วนะคะ ตัวที่ห้าค่ะเตกิล่าเอ็กซ์ตร้าอันเยโฮนะคะหรือว่าอาเนโจนะคะก็คือเป็นเตกิล่าที่เรียกว่าแพงที่สุดนะคะหมักบ่มยาวนานพิเศษกำหนดว่าต้องหมักบ่มในถังไม้โอ๊กเนี่ยอย่างน้อยสามปีขึ้นไปกลิ่นของไม้โอ๊กจะเสริมกลิ่นของตัวอากาเว่ให้น่าหลงไหลมากขึ้นและภายหลังสามปีเนี่ยปริมาณของเหล้าที่ระเหยหายไปเขาจะเรียกว่ามันต้องเกิดปรากฏการณ์ Angel Share นะคะทำให้เตกิล่าเนี่ยมีกลิ่นรสที่หอมนุ่มนวลซับซ้อนแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงขึ้นนะคะ